สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าคุยได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่ สิบ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะก็จะลดราคาให้ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าคุยได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์นะครับ ดูดวง สามเดือนตามจริงสี่เดือนนะครับ พอดีผมพิมพ์ผิดเนาะแต่ว่าตามจริงใช้ได้ทั้งปี เพราะดาวพฤหัสบดีดวงเดียวที่จะย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แบบภาพรวมหมายถึง ดูดาวเคลื่อนที่จากดาวรายปีกระทบกันต่อให้ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวก็จริงแต่มันจะอ่านกระทบกันได้นะตามจริงอ่ะนะครับแล้วก็จะพยากรณ์ดาวทั้งหมดด้วยในรายปีนี้ให้ฟังนะครับว่า คืออีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจแล้วก็ บางคนไม่ได้ฟังในบางจุดเนาะจะได้เข้าใจในคลิปนี้ได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแจ้งด้วยว่าด้วยการที่ป่วยเนาะเป็นโรคไทรอยด์อยู่หลายคนคงจะได้ยินแล้วที่ผมพูดหลายๆรอบเนาะ ก็พอดีมีค่ารักษาค่อนข้าง แพงนิดนึงนะครับคือไม่เรียกว่าแพงดีกว่าเรียกว่าค่า ค่ารักษาสูงแล้วกัน เราจะไปเรียกว่าแพงไม่แพงไม่ได้เพราะว่าถ้ามันได้ผลขึ้นมาก็ถือว่าดีถูกไหมถือว่าไม่แพงเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ด้วยการที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับค่าเจาะเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบต่อครั้งแล้วก็ คือมันมันเป็นแลบมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผล ที่ได้มายังไงก็ค่อยมาได้ยาทีหลังนะครับยาก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อเดือนเนาะดังนั้นรวมกันเป็น หนึ่งพันสามร้อย ต่อเดือนดังนั้นเนี่ยผมเลยขอเปิด รับนะครับแต่ว่า ช่วยค่ายา ช่วยค่ายาแต่ว่าไม่ไม่ได้ให้ ให้ฟรีๆนะครับหมายความว่าผมจะดูดวงให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากช่วยแต่ว่าอยากเพิ่มให้เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับแต่ว่า ผมจะ ดูดวงให้เพื่อไม่อยากได้เงินใครฟรีครับเพราะว่าผมก็เข้าใจอยู่ทุกคนหามายากเนาะ ตัวผมเองก็ก็ลำบากตรงที่ว่าราเรียกว่าเงินเดือนได้น้อยลงนะครับก็เลยกลัวมีปัญหาในอนาคตเพราะว่าโรคนี้ต้องรักษาปีครึ่งถึงสองปีครับมันเลยทำให้ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวอ่ะในการแบบแบกค่ายาเนี่ยนะครับดังนั้นก็เลยขอความร่วมมือเนาะกับคนที่ ใจบุญใจกุศลอยากช่วยเหลือผมนะครับจะขอบคุณมากแล้วก็ขอขอบคุณณที่นี้ล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่จะเข้ามา ช่วยเหลือนะครับค่ายาเนาะ ถ้ามันแค่เดือนสองเดือนมันไม่มันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าอันเนี้ยมันโหปีครึ่งถึงสองปีเลยที่ผมจะต้องรักษาโรคนี้เนาะดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงจริงๆนะครับโอเคจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องไปมากแต่มันจำเป็นสำหรับตัวผมที่จะพยากรณ์ฟรีๆให้พวกคุณนะเนาะอันนี้ก็ต้องอ่าให้ได้ตรงนี้มาด้วย ทีนี้เรามาดูกันอ่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวแค่ดาวดวงเดียวย้ายคือ ดาวพฤหัสบดีย้าย สามสิบ เมษายน จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภภพวินาศเข้าสู่เรือนตนุ มันถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของคนพฤษภแล้วนะครับ อันนี้คือภาพรวมก่อนสำหรับดาวพฤหัสบดีย้าย เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งในเดือนมีนาคมนะครับ ก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดเต็มให้นะครับ แต่ตอนนี้จะพูดดาวดวงอื่นไปก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะพาดไปถึงพฤหัสบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ ลัคนาตรงนี้นะครับ ตนุราศีพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เรามาเริ่มกันที่ดาวเสาร์กันก่อนนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าราศีหรือเจ้าเรือน ราศีมังกรนะครับ คือภพสุภา สุภาแปลว่าอะไร สุภาแปลว่าผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือ นะครับ แล้วก็หมายถึง ความสุขความเจริญอนาคตที่ดี คืออนาคตจะดีไม่ดีมันบอกไม่ได้ แต่หมายถึงว่ามันต้องอยู่ที่ดาวนะครับ ไม่ใช่ดาวเสาร์ด้วยนะครับ แต่ให้เราดูคร่าวๆคนพฤษภเนี่ยดาวเสาร์เป็นภพสุภา ความสำเร็จมายากมาช้า หรือต้องแบกภาระก่อนแล้วถึงจะได้ความสำเร็จ นี่คือหมายถึงภาพรวมจริงๆ โดยไม่ต้องดูดาวนะครับ แต่ ค่อยว่ากัน ทีนี้สุภะเนี่ยยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ นอกจากผู้ช่วยเหลือแล้วยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับ คือมันคือความสุขและหมายถึงตำแหน่ง และก็ผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ คือสุภะมีเยอะมากยัดเข้าไปในภพสุภะเนี่ยครับ หมายถึงความหมายมันเยอะมากนะครับ ในภพสุภะเนาะ สุภะแปลว่าผลิดอกออกผลก็ได้นะ สุภะเนี่ยหมายถึงความเจริญสูงสุดเนี่ยครับ ความ อ่า มันแปลว่าความเจริญสูงสุดแล้วกัน ที่แปลแบบ แปลง่ายๆ แต่มันอาจจะแปลยากนิดนึง เพราะมันเป็นศัพท์โบราณนะ ก็คือความเจริญสูงสุด อย่างเช่น เราปลูกต้นไม้หนึ่งต้น เนี่ยเหมือนดาวเสาร์เป๊ะเลย เสาร์เป็นสุภาเนี่ย เหมือนปลูกต้นไม้หนึ่งต้น คุณคิดดูว่ากว่าต้นไม้จะโต คุณต้องใช้เวลารดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยหรือดูแลมันน่ะ กี่ปี อ่ะ ต้นไม้ธรรมดานะ ไม่ใช่หมายถึงต้น ต้น อ่ะ ต้นมะม่วงแล้วกัน อ่ะ เอาต้นมะม่วงเอาง่าย ไม่ยากมาก แต่ก็ไม่ง่ายนะ อ่ะ คิดดูว่าต้นไม้กว่าจะงอกขึ้นมาเนี่ย กว่าจะได้ผลมากินเนี่ย มันต้องใช้เวลากี่ปี อันนี้เราต้องคิดดูเนาะ ประมาณนั้น เพราะดาวเสาร์ก็ไม่ได้จะนานมากนะ ไม่ได้หมายถึงต้นไม้สักไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ แต่มันเหมือนกับไม้ที่มีดอกมีผลกินนะครับ ก็ไม่นานมาก แต่ก็ ไม่ ไม่เร็วอะนะครับ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์ก็คือเก็บดอกออกผลได้ แต่ต้องใช้เวลา นั่นแหละครับ มันคล้ายๆกับคำว่าเกษตรกรรม เพราะดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรนะครับ ดังนั้นหมายถึงอาชีพเกษตรกรรมนั่นแหละ เราก็จะคล้ายๆกับเขา ถึงเราจะไม่ทำเกษตรก็ตาม แต่เราคล้ายๆกับว่าเสมือนหนึ่ง คุณต้องปลูกต้นไม้ก่อนนะ คุณต้องรอมันโตก่อนนะ คุณต้องรอให้มันออกดอกนะ แล้วมันก็จะมีผล ก็คือได้ผลของดาวเสาร์ทีหลัง อย่างเงี้ยครับ ด้วยความยาวนานของต้นไม้ที่เจริญเติบโต ฉันใดฉันนั้น อันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟัง โอเคนะ ดังนั้นคนพฤษภจะใช้จะค่อนข้างได้ยาก เรื่องของ เอ่อความสำเร็จหรืออนาคตจะค่อนข้างมาช้า ยากนะครับ นานนะครับ แบกภาระอีกต่างหากเนาะ อ่ะ ผมจะเกิดราศีพฤษภต้องออกตัวก่อนแล้วก็ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเป็นคนที่ต้องแบกรับผู้อื่น ทั้งที่ผมก็ป่วยอยู่แต่บางทีก็ไม่มีอะไรหมายถึงทั้งชีวิตเลยนะต้องไปแบกรับผู้อื่นเนี่ยหนึ่งแหละพ่อแม่ พ่อแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ alert นะครับคือหมายถึงว่าอยู่นิ่งๆไม่เป็น ยิ่งพ่อยิ่งอยู่ไม่เป็นเลยครับเป็นคนแบบทำเหมือนช่างเป็นนะครับอ่าคือทำเป็นได้ทุกอย่างพ่อเป็นคนที่เก่งทำได้ทุกอย่าง เป็นคนประกอบชั้นขึ้นมาก็ได้ประกอบเดินสายไฟ ไม่ใช่เดินสายไฟหมายถึงว่าแก้หมายถึงมีปัญหาเรื่องไฟเนี่ยพ่อก็แก้ได้อย่างเงี้ยครับอ่าอย่าว่าแต่เปลี่ยนหลอดเลย คือ เปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าแผงวงจรไฟอ่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยก็ประมาณเดือนตุลามั้ง ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็หมายถึงว่าแกะมันออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็จับเข้าไปคันน็อตใส่เหมือนเดิมเป็นพวกแบบ safety cut อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ทั้งแผงวงจรด้วยอย่างเงี้ยคือพ่อทำเป็นหมดเลยแล้วก็เดินตามจริงเดินสายไฟก็เป็นนะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปทำตรงนั้นเขาแค่แก้ส่วนมากจะแก้เพราะว่าจ้างเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไงอ่าก็เลยไปแก้เฉย ก็จะให้ลูกให้เป็นนะครับเข้าใจไหมคือแบบให้เราเป็นทุกอย่างอ่ะ ว่าเออหลอดไฟเนี่ยมันเป็นง่ายๆนะพยายามหัดเปลี่ยนหน่อยสิอะไรเงี้ยครับคือ เขาได้อะไร บังคับบังคับให้เปลี่ยนเองนะครับ คือต่อให้เราไม่อยากทำก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่มีใช้ คือคือเหมือนกับพ่อแม่เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอะเนาะ แล้วพ่อแม่ทำการค้าต้องยกแบกหามชีวิตผมไม่ง่ายเหมือนคนอื่นคนอื่นเนี่ยถึงเขาจะมีฐานะที่ไม่ดีเท่ากับผมนะในคือผมเนี่ยแทบจะต้นๆของห้องอะฐานะเนี่ยดีฐานะดีบอกเลยเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเคยสมัยก่อนมัน มันรุ่งรุ่งเรืองอะนะขนาดปีสองพัน ปีอะไรนะที่มีต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยครับแม่ผมเนี่ยก็ขึ้นเลยครับคนอื่นเขาตกแม่ผมก็ขึ้น ทีนี้ แต่เหนื่อยกว่าคนอื่นเขาต่อให้มีฐานะดีกว่าคนอื่นเขาแต่ก็เหนื่อยกว่าคนอื่นเขาเพราะพ่อแม่เป็นคน alert นี่แหละ แล้วก็ไม่ไว้ใจใครเราก็ต้องทำเป็นลูกน้องแกครับก็กินเงินเดือนไปอย่างเงี้ยครับ หรือช่วยในตอนที่เราหยุดเรียนอย่างเงี้ยแต่บางทีก็มีอยู่บ้างตอนเราไปเรียนเราเราไม่สามารถทำได้ก็จ้างก็แบกรับมาทั้งชีวิตนะครับอย่างเงี้ยทางที่เราก็ตัวเล็กนะไม่ได้จะแบบตัวใหญ่อะไรเลยแต่ก็เหนื่อยยากอะกับดาวเสาร์ที่มันเป็นอริแล้วเป็นอุดด้วยสลับเกิดราศีพฤษภนะครับไม่ใช่ลัคนานะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้พอดาวเสาร์เนี่ย มันเป็นกัมมะเนี่ยแปลว่าปัจจุบันหรือแปลว่างานดังนั้นเนี่ยก็ตรงกับตอนนี้พอดีสองปี ครึ่งที่ดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ยประมาณครึ่งปีเนี่ยผมค่อนข้าง drop ลงเยอะมาก คือโควิดที่ว่าร้ายแล้วนะตกลงมาแล้วนะอันนี้ตกลงไปเหวเลยครับตอนนี้ คือเมื่อครึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็คือประมาณ มิถุนาเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็คือกลางปีพอดีเนี่ยเขาบอกว่าเดือนมิถุนายนเป็นเดือนปรับเซียนนะครับเพราะว่ามันเป็นเดือนที่กลางปีเนาะดังนั้นเนี่ย มันก็จะ drop ลงพอปลายปีเนาะ อะไรประมาณเนี้ยจนถึงปลายปีก็ก็เป็นตามดาวเสาร์จริงๆมันก็ยากมันก็หินขึ้น ทำเท่าไหร่ก็ได้ผลน้อยกว่าเดิม ดังนั้นผมบอกเลยคนพฤษภนะครับการงานค่อนข้างจะมีปัญหาแต่ไม่ได้หมายถึงออกนะแต่หมายถึงมีปัญหาเพราะดาวเสาร์มันแปลว่ายากงานมันหินมันยากนะครับเหมือนก้อนหินเนี่ยต้องแบกตลอดเวลาเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือต้องใช้ความพยายาม มากกว่าเดิมถึงสองเท่าเพื่อให้ได้ผลเท่าเดิม ผมยังรู้สึกแบบนี้อยู่เลยมันก็ตรงกับดาวเสาร์พอดีว่าเราต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะ อย่าขี้เกียจนะเพราะว่ายิ่งขี้เกียจยิ่งแย่นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องขยันมากขึ้นต้องอดทนมากขึ้นต่อให้ผมป่วยผมก็ยังทำเท่าเดิม แต่ผลมันได้น้อยลงเห็นไหมครับคือทำเท่าเดิมแต่ได้ผลน้อยลงป่วยด้วยอย่างนี้ครับแต่ก็พยายามทำให้มากที่สุดนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ จะได้มี case study มองเห็นภาพคืออย่างน้อยผมจะได้พูดว่าเนี่ยที่ผมพยากรณ์มันตรงนะไม่ใช่ว่าอย่างน้อยตรงกับตัวผมอะนะครับอ่ะคนอื่นจะตรงไม่ตรงไม่รู้นะครับแต่มันตรงกับผม ราศีเนี่ยค่อนข้างตรงมากเลยสำหรับพฤษภ ที่เป็นผมนะอ่ะนะครับทีนี้ พอสุภกรรมะกรรมะไปลาภะตามจริงอ่ะถ้าพูดโดยรวมมันดีนะครับไม่ใช่มันเสียนะแต่แค่ว่าดาวเสาร์มันต้องใช้ความพยายาม ใช้แบบทำสองเท่าได้ได้หนึ่ง ทำสองเท่าได้หนึ่งแต่ก็ยังได้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้นี่ถูกไหมครับก็แค่เหนื่อยต้องลำบากมากขึ้นต้อง อดทนมากขึ้นดาวเสาร์คือความอดทนครับคือหมายถึงอดกั้นไม่ใช่อดทนขอขออภัยอดกั้นคุณจะกั้นได้มากแค่ไหนกับงานที่คุณทำอยู่ว่ามันยากขึ้นนะแต่ผลเท่าเดิมนะคุณจะทนกับมันได้มากแค่ไหนเพราะเขาบอกว่ามันกำลังจะต้องเปลี่ยนแล้วอย่างมฤตยูเข้ามาเนี่ยมันดึงกระชากคุณขึ้นมาแต่คุณไม่ยอมเปลี่ยน คนพฤษภไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอกครับเนี่ยมันเหมือนกับวัวที่อยู่ในคอกเนี่ยครับหรืออยู่ในกรอบก็ได้ กรอบหรือคอกเหมือนกันหมายถึงยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะเหมือนกันเพราะว่ามันคือ คืออะไรที่มีมาปิดกั้นคนพฤษภแล้วให้รู้สึกปลอดภัย คนพฤษภเป็นคนกลางธาตุดิน มันแปลว่าดินแข็งนะครับอย่างแผ่นดินไหวเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานนี้เองวันที่หนึ่งมกราคมดีเดย์มากเลยคือปีใหม่เลยญี่ปุ่นสั่นแล้วครับ แล้วแรงด้วย เจ็ดจุดหก เลยครับดังนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจว่าอันนั้นแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นมันเป็นเรื่องปกติ ต่อให้แรงแค่นี้ก็ถือว่าปกติถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยค่อยว่าแต่ถ้าเป็น อ่าอย่างอะไรนะเกาะสุมาตราใช่ไหมครับที่เกิดสึนามิเมืองไทยเนี่ย อันนั้นเนี่ยคือเหนือความคาดหมายแต่อันเนี้ยที่ญี่ปุ่นมันถือว่าปกติเพราะว่าตอนล่าสุดเนี่ยสิบสามปีที่ผ่านมา ก็คือที่เซนไดเนาะก็คืออันนั้นเกิดสึนามิด้วยแต่คราวนี้ก็เกิดสึนามิแต่ว่ามันเล็กนิดเดียวนะครับประมาณเมตรกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย พฤษภหมายถึงพื้นแผ่นดินมีวิธีเดียวที่จะสั่นไหวได้ก็คือแผ่นดินไหวนะครับหรือภูเขาไฟระเบิดมันจะสั่นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเปลี่ยนแปลงคนพฤษภได้เสมือนหนึ่งแผ่นดินต้องไหวก่อน เนี่ยเห็นหรือยังแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยอาจารย์ผมบอกว่าเวลาดูนะพวกราศีธาตุดินเนี่ยครับ ถ้าเผื่อมีแผ่นดินไหวที่ไหนเนี่ยหมายความว่าคุณคุณต้องรู้ตัวแล้วนะว่าคุณเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าไม่เปลี่ยนแปลง มันจะเสมือนหนึ่งพังเหมือนถึงว่า แผ่นดินไหวแล้วมันพังลงทลายลงมานะครับแต่ถ้าเราไม่อยากพังแบบนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยเปลี่ยนแปลงทางความคิดถ้าคือคนพฤษภเปลี่ยนแปลงยากอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นธาตุดินกลางธาตุมันเปลี่ยนแปลงยากยากที่สุดในสิบสองราศีดังนั้นผมจะบอกว่าคนพฤษภไม่กลัวเสาหรอก เพราะว่าเสาเนี่ยเป็นมหาจักรในราศีพฤษภด้วยหมายถึงมันทนได้อะเออเป็นราศีเดียวที่ทนดาวเสาร์เป็นมหาจักรได้ก็เลย ก็เลยคิดว่าเสาร์กับพฤษภคล้ายกันตรงที่มันเป็นธาตุดินเหมือนกันนี่ก็ดินนี่ก็ดินนะครับแต่พอ แต่ว่ามันก็หนักนะไม่ใช่ไม่หนักเหนื่อยหนักเหนื่อยแต่มันทนได้นะสำหรับพฤษภนะ คือคุณเป็นคนนิ่งไม่ ไม่ออกนอกกรอบอะเป็นคนที่กลัวนะครับกลัวจะออกนอกกรอบของตัวเอง คือชอบติดกับดักความเดิมๆซ้ำๆผมเนี่ยกินข้าวจะกินแบบเดียวกันกินซ้ำๆคนอื่นเนี่ยโอ้กินอย่างน้อยสุดกินกินอย่างเดียวสามมื้อไม่ได้นะครับบางคนเนี่ยแบบสมมติว่ากินก๋วยเตี๋ยวสามมื้อโอ้ยไม่ไหวแล้วคือแบบมันไม่โอเคเลยแต่สำหรับผมกินได้นะครับผมเป็นคนที่แบบกิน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 แบบ แต่ก็ไม่ใช่ติดกันทุกวันแต่หมายถึงว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมชอบกินผัดซีอิ๊วนะครับอ่าเขาก็จะมีขายตามคลองถมเนาะก็จะมีขายหมายถึง ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ ก็ก็จะซื้อทุกอาทิตย์นี่ไงครับกินซ้ำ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 เขาคงจะคิดว่าโอ้กินซ้ำได้แบบสุดยอดจริงๆคือแบบซ้ำซ้ำซ้ำเลยนะครับแต่ถามว่าเบื่อไหม กินนานมากแล้วประมาณครึ่งปีได้ว่ากินติดทุกกันทุกอาทิตย์นะครับ ก็ก็รู้สึกเบื่ออยู่แต่ก็กินได้อย่างเงี้ยครับผมเป็นคนที่เนี่ยพฤษภจะไปทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจค่อนข้างได้แต่ก็ไม่ใช่ได้ทุกเรื่องหรอกครับมาแล้วแต่ว่าคือต้องเข้าใจนะว่าพฤษภคือดาวศุกร์ดาวศุกร์มันเลือกจะตายนะครับก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยซ้ำซากจำเจแต่ก็ต้องเลือกนะครับอย่างเช่น อ่ะเลือกกินสามมื้อต่อวันแล้วพอนะนี่ครับหรือกินครบหนึ่งเดือนแล้วพอนะหรือบางคนอาจจะได้เหมือนผมก็ได้ก็คือกินได้เป็นปีเลยครับกินแบบซ้ำๆๆกันแต่ไม่ใช่ทุกวันแต่หมายถึงอาทิตย์ละ อ่าครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยกินได้ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยครับอ่าผมเป็นคนชอบกินอะไรซ้ำๆนะไม่ชอบกินอะไรที่แบบคือถามว่ามันก็กินกระจายบ้างแหละแต่หมายถึงกินได้นะครับกินได้ซ้ำๆเนี่ย เวลา คือไม่ต้องพูดถึงแฟนเลยถ้ามีแฟนก็คือ เขาเรียกว่าไม่นอกใจนะครับก็คือแบบ คือผมเกิดปีฉลูด้วยนะเป็นคนหัวโบราณนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไม่แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมทนไม่ได้คือผมเป็นคนที่ภาวะจิตใจค่อนข้างไม่ไม่เข้มแข็งคือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบใจมันจะเหวี่ยงง่าย นะครับคือหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่หนักแน่นนะทางทางจิตใจอ่ะเพราะผมจะเกิดราศีปลายธาตุที่เป็นลัคนานะครับ พฤษภเนี่ยเป็นกลางธาตุคือผมหนึ่งใจหนึ่งก็หนักแน่นใจหนึ่งก็แบบมั่นคงอย่างนั้นน่ะแต่ใจหนึ่งก็จะแกว่งพอมันแกว่งไปแกว่งมาบางทีเลิกง่ายก็มีนะครับมันแล้วแต่อันนี้ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนเข้มแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ เพราะว่าเราต้องไปดูก่อนว่าลัคนาของเราเนี่ยอยู่ที่ ต้นธาตุกลางธาตุหรือปลายธาตุแต่ถ้าใครสม่ำเสมอคือกลางธาตุหมายถึงว่าได้สมมติว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภอย่างเงี้ยอันนี้คือมั่นคงเลยเป็นคนที่แบบยึดติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เปลี่ยนแปลงคือแบบแทบจะไม่กระดิกนะครับทุกอย่างทำเป็น pattern routine หมดเลยนะครับแต่มันก็ต้องดูองค์ประกอบของดาวอื่นๆด้วยแต่หมายความว่า ค่อนข้างไปในทางนั้นแล้วล่ะสำหรับคนที่ได้ดาวศุกร์ในราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีพิจิกและราศีกุมนะครับก็จะหมายถึงหนักแน่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับประมาณนี้ ทีนี้ สุภกรรมกรรมลาภะผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้านการงานหรือประสบความสำเร็จด้านการงานแต่ต้องเหนื่อยต้องหนักแต่ก็จะมีโชคลาภนะครับให้ผลตอบแทนเราคืนมานะครับจบทีนี้มาดูมฤตยูต่อมฤตยูเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าเปลี่ยนแปลงให้ได้อย่างน้อยความคิดถ้าคุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเปลี่ยนความคิดก่อน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเองจัดห้องนอนใหม่เปลี่ยนหัวนอนหันหัวทางใหม่นะครับถ้าใครหันได้ นะครับใครหันไม่ได้ก็คือจัดภูมิทัศน์ห้องใหม่ นะครับคือพยายามเปลี่ยนนะเปลี่ยนทุกวิถีทางแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนที่ตัวตนนะ หมายถึงว่าห้องนอนคือห้องที่เรานอนใช่ไหมดังนั้นเราเปลี่ยนที่ห้องนอนนี่แหละมันจะง่ายสุดนะครับเปลี่ยนโต๊ะทำงานเปลี่ยนอะไรที่เปลี่ยนได้ถ้ามันไม่อยากเปลี่ยนตัวเองอีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนง่ายแต่เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความคิดค่อนข้างยากดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเปลี่ยนอย่างเงี้ยดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวดาวพฤหัสค่อยว่ากันดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งเนี้ยดีที่สุดคือพูดง่ายๆว่าคนราศีพฤษภเนี่ยดีอันดับต้นๆเลยครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะในเมื่อมันดีก็มันยังไม่ต้องรู้ก็ได้เดี๋ยวค่อยรู้อีกทีหนึ่งตอนเดือนมีนาคมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ